คุณรัตติกรจากจังหวัดอุดรธานีถามครูดานิว่าสบู่กลีเซอรีนใสกับสบู่กลีเซอรีนขุ่นแตกต่างกันอย่างไรโหขอบคุณนะคะ คุณรัตติกรนะคะ ที่ถามครูดานิเข้ามาคุณรัตติกรรู้ไหมคะว่าคำถามเนี้ยถามครูดานิมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าสบู่กลีเซอรีนใสและสบู่กลีเซอรีนขุ่นแตกต่างกันอย่างไร ครูดานิจะจะตอบอย่างนี้นะคะนะคะสบู่กลีเซอรีนใสก็คือแบบนี้ก็คือเอาเบสใสมาทำสบู่กลีเซอรีนขุ่นก็คือเอาเบสขุ่นมาทำนะคะ เอาเบสขุ่นมาทำนะคะ ถามว่าแตกต่างกันอย่างไร ไม่แตกต่างกันเลย สูตรเดียวกันค่ะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แค่แตกต่างแค่ นะคะ เมื่อคุณทำเอาเบสใสคุณทำสบู่มาแล้วมันจะใส เบสขุ่นเมื่อคุณทำออกมาแล้วสบู่มันจะขุ่นขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรเดียวกันคุณสมบัติจะเหมือนกัน แต่ที่มันต่างกันคือคุณเอามาหลอมแล้วคุณใส่สมุนไพรต่างกันนั่นแหละมันถึงจะต่างกัน เช่นนะคะเบสใสอันเนี้ยเบสใสอันเนี้ยครูเอามาหลอมทำสบู่มะนาวใช่ไหมคะ มันก็จะมีคุณสมบัติช่วยลดฝ้าลดกระทำให้หน้าขาวช่วยสิวลดรูขุมขนทำความสะอาดรูขุมขนถูกต้องไหมคะ นี่คือคุณสมบัติของสบู่กลีเซอรีนก้อนนี้ เพราะครูดานิใส่สมุนไพรลงไปใส่สารสกัดลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณเอาเบสใสมาหลอม เบสขุ่นมาหลอม แล้วเทเป็นสบู่ แต่คุณยังไม่ได้ใส่สารสกัดลงไป ยังไม่ได้ใส่สมุนไพรลงไป สรรพคุณเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ได้แตกต่างกัน แตกต่างแค่ใสกับขุ่นแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือความแตกต่างที่ครูดานิเอามาบอกคุณนะคะสำหรับคำถามของคุณรัตติกรที่ถามครูดานิว่าสบู่กลีเซอรีนใสกับสบู่กลีเซอรีนขุ่นแตกต่างกันอย่างไร คุณรัตติกรก็ได้คำตอบไปเรียบร้อยนะคะว่ามันไม่แตกต่างกัน มันจะแตกต่างก็ต่างกันก็ต่อเมื่อคุณใส่สารสกัดลงไปค่ะนะคะ มันแค่เป็นใสกับขุ่นแค่นั้นเองนะคะ คุณถามตัวเองว่าคุณอยากจะทำสบู่แบบไหน คุณจะทำสบู่แบบใสหรือแบบขุ่นแค่นั้นเอง คุณก็เลือกเอา ถ้าฉันอยากจะทำสบู่แบบใสคุณก็เลือกใช้เบสใส ถ้าฉันอยากจะทำสบู่กลีเซอรีนแบบขุ่น คุณก็เลือกแบบขุ่นนะคะ มันก็ต่างกันแค่นั้นเองนะคะ นี่ก็คือคำตอบที่ครูดานิมาตอบคุณและทุกคนจะถามครูดานิมาเยอะมากนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะ เคลียร์ไม่เคลียร์คะ เคลียร์ไม่เคลียร์คะ เออ